รถบรรทุกหุ่นยนต์ Hadrian X ที่พัฒนาโดยบริษัท Fastbrick Robotics หุ่นยนต์ก่ออิฐที่เร็วที่สุดในโลกได้เริ่มการขนส่งหุ่นยนต์จากออสเตรเลียไปยังสหรัฐอเมริกา เพื่อใช้ในโครงการสาธิตก่อสร้างบ้าน ทดแทนแรงงานมนุษย์ในภาคอุตสาหกรรมการก่อสร้างครับ หุ่นยนต์ที่ว่านี้ทางบริษัทผู้พัฒนาอ้างว่าจะช่วยให้การก่อสร้างบ้านทั้งหลังทำได้รวดเร็วมากขึ้น โดยใช้เวลาในการก่อสร้างเพียง สอง วันเท่านั้น โดยที่เคล็ดลับความเร็วในการก่อสร้างมาจากความสามารถของแขนหุ่นยนต์ยาว สามสิบสอง เมตร ที่สามารถยกและวางอิฐบล็อก ห้าร้อย ถึง หนึ่งพัน ชิ้นได้ภายใน หนึ่ง ชั่วโมงครับ สำหรับการทำงานอิฐบล็อกจะถูกขนส่งมาทางราง พร้อมกับทากาวชนิดพิเศษแบบแห้งรวดเร็วแทนการใช้ปูนซีเมนต์ ส่วนตัวโครงสร้างของแขนหุ่นยนต์จะถูกติดตั้งเข้ากับรถบรรทุกขนาดใหญ่ แขนหุ่นยนต์จะทำหน้าที่ยกอิฐบล็อกไปวางยังตำแหน่งต่างๆที่ถูกกำหนดไว้ครับ โดยการควบคุมจะใช้ระบบปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ ทำงานได้อย่างแม่นยำ ก่ออิฐตามแบบแปลน รอยต่อเรียบเนียน และไม่ต้องพึ่งช่างฝีมือที่เป็นมนุษย์ และด้วยวิธีการดังกล่าวนี้ หุ่นยนต์ Hadrian X จึงสามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกด้วย ก่อนหน้านี้หุ่นยนต์ Hadrian X ได้เปิดตัวในประเทศออสเตรเลีย ส่วนการนำมาใช้งานในสหรัฐเกิดขึ้นจากความร่วมมือระหว่างบริษัท Fastbrick Robotics และ ซี อาร์ เอช Ventures Americas หนึ่งในผู้ผลิตอิฐคอนกรีตรายใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกาครับ แผนการในระยะแรกก็คือการทดสอบหุ่นยนต์ในโรงงานในรัฐฟลอริดา เพื่อสาธิตความสามารถและทดสอบการใช้งาน โดยจะใช้ในช่วงสร้างบ้านชั้นเดียวประมาณ ห้าถึงสิบ หลังในโครงการสาธิตครับ และเมื่อทดสอบเสร็จสิ้นแล้วทั้งสองบริษัทจะลงนามในข้อตกลงที่ถาวรยิ่งขึ้น และคาดว่าข้อตกลงดังกล่าวอาจนำไปสู่การสั่งซื้อหุ่นยนต์มากถึง สามร้อย ตัว ซึ่งจะถูกนำไปใช้เพื่อสร้างโครงการบ้านสมัยใหม่ทั้งหมดในตลาดสหรัฐอเมริกาครับ